ชุ่มชื้น ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือการอยู่ใกล้หรือไกลจากทะเลนะครับ ทิศทางของลมประจำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลมพัดเอาความชื้นเข้ามา ก็จะมีฝนตกนะครับในด้านที่รับลมนะครับ มีความสูงของพื้นที่นะครับยิ่งอยู่ที่สูงเวลาหน้าหนาวอากาศก็จะเย็นตามไปด้วยนะครับ ละติจูดนะครับ ถ้าละติจูดสูงอุณหภูมิจะต่ำในขณะที่ละติจูดต่ำอุณหภูมิก็จะสูงนะครับ ลักษณะทางกายภาพอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนในจังหวัดได้นะครับ อย่างเช่น ดินน้ำสัตว์ป่าป่าไม้และก็แร่ธาตุนะครับ อย่างนี้ตัวอย่างนะครับ เรามาดูจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมี ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงนะครับ ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสำคัญหลายสายในประเทศไทยนะครับ เชียงใหม่มีภูเขาสูงที่สำคัญอย่างเช่นดอยอินทนนท์นะครับ มีดอยสุเทพนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นลักษณะทางกายภาพของเชียงใหม่นะครับ แม่น้ำสำคัญมีแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำแจ่ม แม่น้ำแม่แจ่มนะครับ ส่วนอากาศก็จะมีลักษณะที่ เนื่องจากอยู่ในภาคเหนือนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่สูง จึงมักจะมีอากาศหนาวจัดในฤดูหนาวแล้วก็ร้อนจัดในฤดูร้อนนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีป่าไม้ที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสาย แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับ อย่างเช่น น้ำตกต่างๆนะครับ น้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่สานะครับ อย่างตัวอย่างในรูปนี้นะครับ ถ้ำนะครับ มีถ้ำเชียงดาวนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับ ดึงดูด ถ้ำนะครับ ก็จะมีถ้ำเชียงดาวนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่คอยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ มีบ่อน้ำร้อนนะครับ น้ำพุร้อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในเชียงใหม่นั้นมีความหลากหลายของ ลักษณะทางกายภาพมากพอสมควรนะครับทำให้ เป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับพูดถึงลักษณะทางกายภาพก็จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆนอกเหนือจาก ตัวพื้นที่ด้วยนะครับก็อย่างเช่น ทำให้ อาชีพสำคัญของประชากรในจังหวัดเชียงใหม่เป็นการทำไร่ทำนาทำสวนนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นทิวเขาสูงมีอากาศหนาวเย็นก็จะเป็นแหล่งปลูกพืชผักแล้วก็ผลไม้ในเขตอบอุ่นหลายชนิดนะครับเช่นสตรอเบอรี่นะครับลูกพลับหรือชายาสูบนะครับรวมไปถึงมีการทำหัตถกรรมขนาดเล็กไว้ใช้ด้วยนะครับเช่นการทำร่มแล้วก็การแกะสลักของใช้และของตกแต่งนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ส่วนหนึ่งนะครับได้รับอิทธิพลจากลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สภาพทางกายภาพของเชียงใหม่ก็เอื้อให้คนต่างถิ่นนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่ามีทิวเขาที่สูงแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับตลอดจนว่ามีป่าที่มีความร่มรื่นนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำและก็น้ำตกต่างๆนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่จึงเป็นที่มาของรายได้นะครับจากทั้งค่าเข้าชมนะครับแล้วก็รายได้จากการจำหน่ายของที่ระลึกค่าที่พักค่าอาหารค่ามัคคุเทศก์นะครับซึ่งทั้งหมดทำให้เศรษฐกิจในเชียงใหม่เติบโตจากฐานของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องที่2ในหน่วยนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมก็จะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะครับซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและก็อาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพพวกนี้นะครับสามารถมองเห็นและก็ไม่สามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งแวดล้อมจึงแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ภูเขาดินน้ำหินแร่ธาตุสัตว์ป่านะครับทั้งหมดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับอาคารบ้านเรือนต่างๆทั้งในสมัยโบราณและก็สมัยปัจจุบันนะครับเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างทางศิลปะวัฒนธรรมก็ได้นะครับอย่างในรูปก็เป็น โบราณสถานนะครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่2นะครับคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับอย่างเช่นอาคารบ้านเรือนถนนหนทางต่างๆโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมก็ได้นะครับอย่างตัวอย่างในรูปนี้นะครับ พอเรามาดูในพื้นที่ของเรานะครับก็จะพบว่าสภาพแวดล้อมในแต่ละจังหวัดนั้นมีความแตกต่างกันตามลักษณะที่ตั้งของตัวจังหวัดนะครับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศและก็ทรัพยากรธรรมชาติก็ทำให้คนใน พื้นที่ชุมชนของเรามีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันบ้างหรืออาจจะเหมือนกันบ้างนะครับชุมชนที่อยู่จังหวัดเดียวกันจะมีการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกันนะครับแต่ในขณะที่ถ้าเกิดอยู่จังหวัดห่างไกลกันมากนะครับการดำเนินชีวิตก็อาจจะมีความแตกต่างกันมากนะครับดังนั้นการดำเนินชีวิตของคนในจังหวัดก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับอย่างเช่นหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศนะครับ โดยประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่ราบลุ่มมากกว่าที่ราบสูงนะครับโดยเฉพาะที่ราบลุ่มที่มี บริเวณติดกับแม่น้ำลำคลองนะครับซึ่งจะมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับสามารถนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภครวมไปถึงการมีแหล่งสัตว์น้ำนะครับ ประชาชนจึงจะมีอาชีพในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และก็ทำประมงนะครับซึ่งเอื้อให้เกิดการเติบโตของเมืองในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ อย่างที่2คือลักษณะภูมิอากาศนะครับโดยผู้คนส่วนมากมักจะตั้งถิ่นฐานบริเวณที่อากาศไม่ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดจนเกินไปก็คือพอดีพอดีสามารถรับได้นั่นเองนะครับการสร้างที่อยู่อาศัยจึงออกแบบให้เหมาะสมกับลักษณะภูมิอากาศด้วยนะครับเช่นถ้าอยู่ในเขตร้อนก็มักจะปลูกบ้านเรือนสูงโปร่งมีหน้าต่างมากนะครับเพื่อเปิดรับลมในขณะที่อยู่ในเขตหนาวก็มักจะสร้างบ้านเรือนที่มีความมิดชิดสามารถป้องกันลมหนาวได้นะครับ สภาพแวดล้อมด้านที่3ที่ส่งผลต่อชีวิตของเรานะครับก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมดุลนะครับถ้าจังหวัดใดมีทรัพยากรธรรมชาติมากนะครับการดำรงชีวิตของคนส่วนใหญ่ในจังหวัดนั้นก็จะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีนะครับเช่นมีดินเหมาะกับการเพาะปลูกหรือเปล่านะครับมีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภคป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับหรือว่า ความ เป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมของฤดูกาลในพื้นที่นะครับก็จะทำให้บ้านเมืองเกิดความเติบโตมีการ ย้ายอพยพถิ่นฐานของคนเข้ามาในพื้นที่นั้นด้วยก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับทำให้คนในจังหวัดมีรายได้เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงประชาชนมีงานทำและก็ทำให้เศรษฐกิจดีด้วยนะครับ ด้านที่4นะครับเป็นด้านของการคมนาคมนะครับเพราะว่าการตั้งถิ่นฐานก็มักจะนิยมตั้งตามแนวถนนหรือว่าแนวแม่น้ำนะครับเพราะจะทำให้เกิดการเดินทางแล้วก็การขนส่งสินค้านั้นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วนะครับทั้งทางบกและก็ทางน้ำ อย่างในตัวอย่างนะครับที่ยกมานี้คือจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็จะมีลักษณะภูมิประเทศโดยเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับมีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านตอนกลางของพื้นที่โดยมีโครงข่ายของแม่น้ำลำคลองที่เชื่อมโยงถึงกันก็จะทำให้พื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะทำการเกษตรนะครับโดยพื้นที่ตอนล่างก็เป็นชายฝั่งทะเลอีกด้วยนะครับ ส่วนลักษณะภูมิอากาศนะครับอากาศไม่ร้อนมากนะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมทะเลและก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านในฤดูร้อนด้วยก็ทำให้มีความชื้นในอากาศสูงนะครับมีฝนตกปานกลางก็เหมาะกับการทำ อาชีพเกษตรกรรมนะครับก็จะเห็นได้ว่าทางลักษณะภูมิประเทศและก็ภูมิอากาศนั้นมีความเกื้อหนุนกันในการทำเกษตรกรรมนะครับ อาชีพนะครับ การที่พื้นที่ของสมุทรสาครส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มนะครับมีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านประชาชนก็จึงมีอาชีพในการปลูกไม้ผลแล้วก็พืชผักนานาชนิดนะครับส่วนการปลูกข้าวก็สามารถปลูกทั้งนาปีและก็นาปรังหมุนเวียนกันไปนะครับนอกจากนี้ยังมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับด้วยโดยเฉพาะกล้วยไม้ พื้นที่ตอนล่างที่จดอ่าวไทยและก็มีชายฝั่งทะเลยาวจึงมีการทำประมงในพื้นที่ด้วยนะครับมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำรวมไปถึงการทำนาเกลือในพื้นที่ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับก็มีหลาย แห่งด้วยกันนะครับอย่างเช่นมีตลาดน้ำบ้านหลัก5แล้วก็ตลาดหลัก3นะครับเป็นตลาดน้ำแบบดั้งเดิมซึ่งยังคงวิถีชีวิตของชาวบ้านเอาไว้อยู่นะครับซึ่งเป็นชุมชนริมน้ำมีร้านค้าเป็นห้องแถวไม้ขนานไปตามลำคลองนะครับแล้วก็มีเรือสำหรับนั่งชมบรรยากาศสองฝั่งคลองดำเนินสะดวกด้วยนะครับซึ่งก็มี ประชาชนสนใจไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ รวมไปถึงมีวัดนะครับที่ประชาชนเคารพศรัทธาอย่างเช่นวัดหลักศรีราชสโมสรนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะครับวัดโคกขามนะครับซึ่งสร้างมาในสมัยรัชกาลที่3สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการแสดงให้เห็นถึงลักษณะสิ่งแวดล้อมทางกายภาพของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นตัวอย่างของเรา แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่า ในจังหวัดในพื้นที่ของเราจะมีสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมยังไง นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้เราจะทราบแล้วว่าในพื้นที่ในจังหวัดของเราจะมีทรัพยากรธรรมชาติหรือว่ามีสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนะครับแต่ก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ตลอดเวลานะครับแล้วก็ต่อเนื่องอย่างเช่นการใช้น้ำในการดื่มในรถใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับก็คือนำน้ำมาอุปโภคบริโภคนั่นเองนะครับ การนำสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างไม่รอบคอบก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้นะครับซึ่งสิ่งแวดล้อมก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเกิดจากสาเหตุสำคัญ2ประการนะครับก็คือ1เกิดจากธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆนะครับมีการกัดเซาะพังทลายของหน้าดินรวมไปถึง อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็ได้อย่างเช่นเกิด ภัยพิบัติต่างๆอย่างแผ่นดินไหวหรือว่าการที่ภูเขาไฟระเบิดขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับรวมไปถึงอย่างเช่นการเกิดสึนามินะครับบริเวณชายฝั่งทะเลต่างๆที่มีความสุ่มเสี่ยงด้วยนะครับ รูปแบบที่ 2 เป็นการเกิดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมจากการกระทำของมนุษย์นะครับ การใช้ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่ระมัดระวังของมนุษย์เองนะครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปจนกระทบต่อวิถีชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดมลพิษทางน้ำนะครับจากการปล่อยน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยสารพิษที่เกิดจากกระบวนการผลิตลงในแหล่งน้ำนะครับจนไปถึงการที่เกษตรกรใช้สารเคมีปราบศัตรูพืชนะครับทำให้สารเคมีตกค้างเหล่านั้นไหลลงสู่แหล่งน้ำนะครับก็ทำให้น้ำสกปรกนะครับไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภคได้นะครับรวมไปถึงทำการเกษตรก็เกิดผลเสียตามมาด้วยนะครับ มลพิษทางอากาศนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการเติบโตของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมนะครับมีการใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์มากยิ่งขึ้นนะครับเกิดไอเสียนะครับในท้ายที่สุดก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองนะครับก็คือประชาชนก็จะมี เกิดความอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ ผลเสียประการต่อมานะครับอาจจะเกิดลักษณะของป่าไม้ถูกทำลายนะครับถ้าเรามีการลักลอบตัดป่าไม้มากๆนะครับป่าไม้ที่ถูกทำลายก็จะขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ที่มากขึ้นความต้องการการใช้ไม้ของประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งมีประชากรเพิ่มมากขึ้นเท่าใดนะครับความต้องการใช้ไม้ในการก่อสร้างบ้านเรือนก็ย่อมมากตามไปด้วยการที่พื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายก็ทำให้เวลาฝนตกเกิดการชะล้างหน้าดินนะครับแล้วก็นำไปสู่การเกิดอุทกภัยได้เพราะว่าไม่มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำหน้าดินเอาไว้นะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับก็คือเรื่องของการเสื่อมคุณภาพของดินนะครับก็จะทำให้การเกษตรมีผลผลิตที่ลดน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าการทำเกษตรที่ไม่ถูกวิธีขาดการบำรุงรักษานะครับรวมไปถึงการปล่อยให้ผิวดินปราศจากการปลูกพืช รวมไปถึงการปล่อยให้ผิวดินนะครับปราศจากการปลูกพืชคลุมดินก็ทำให้ดินเกิดการสูญเสียความชุ่มชื้นไปแล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับสารอาหารในหน้าดินก็จะหมดไปการเพาะปลูกที่ทำให้ดินเสียรวมไปถึงการใช้ปุ๋ยเคมีและยาปราบศัตรูพืชก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ดินเสื่อมสภาพและก็ยังสร้างสารเคมีตกค้างในดินด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างในรูปอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหน้าดินที่แตกระแหงเลยนะครับแล้วก็ ภาพของเกษตรกรนะครับที่ใช้สารเคมีนะครับในการ ทำการเกษตรมากเกินไปหรืออาจจะใช้ไม่ถูกวิธีนะครับก็ทำให้เกิดสารพิษตกค้างนะครับอย่างพืชผักที่ส่งมาถึงน้องๆถึงครอบครัวให้รับประทานนะครับก็อาจจะมีสารเคมีตกค้างได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดเพราะว่าการกระทำของมนุษย์เราเองนี่แหละนะครับ โดยผลของการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้การดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเช่นดินเสื่อมคุณภาพทำการเกษตรไม่ได้นะครับก็ต้องมีการย้ายถิ่นที่อยู่เข้าไปทำงานในเมืองหรือว่าที่ทำกินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะครับจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์มากกว่าธรรมชาติ ฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลงไปอีกนะครับทุกคนจึงต้องร่วมมือกันในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเริ่มจากแรกสุดเลยนะครับน้องๆทุกคนต้องมีความตระหนักนะครับแล้วก็เริ่มปลูกจิตสำนึกนะครับในการหวงแหนและก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเราเอาไว้นะครับให้มัน อย่างน้อยที่สุดนะครับคือใช้อย่างคุ้มค่าและก็ประหยัดมากที่สุดนั่นเองนะครับ